ถ้าจะทำธุรกิจไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยพี่ทำยังไง แล้วจะต้องโฟกัสแค่อะไรคุณรู้ไหมนิดหน่อยบอกเลยนะว่า trick ที่หน่อยจะให้มันง่ายมาก คนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วอ่ะบางคนยังไม่โฟกัสเรื่องนี้เลยยังเหนื่อยทั้งชีวิต ไม่ใช่คุณภาพนะที่เป็นตัววัดว่าร้านนั้นจะขายได้หรือขายไม่ได้ คุณภาพเป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ไม่ใช่ปัจจัยแรกข้อที่หนึ่งส่วนใหญ่นะนั่งขายอย่างเดียว พอนั่งขายอย่างเดียว ลูกค้าไม่มาก็เริ่มแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเลยช่วงนี้ ตั้งแต่นิดหน่อยเกิดมานะนิดหน่อยพูดตรงๆ ไม่เคยมีวันไหนในชีวิตนิดหน่อยที่คนบอกว่าวันนี้เศรษฐกิจดีจัง เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณควรโฟกัสคือการตลาด และอันสุดท้ายคือเรื่องแบรนด์ ลูกค้าจะเข้าเยอะเข้าน้อยมันอยู่ที่ว่าคุณทำการตลาดหรือเปล่า การขายเนี่ยคือช่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมคือการซื้อขายแลกเปลี่ยนละการตลาดคือทำให้คนเห็นคุณ ซื้อไม่ซื้ออยู่ตรงนี้ ซื้อต่อไหมอยู่ที่คุณภาพละซื้อครั้งแรกอ่ะคืออันนี้ เราใช้เงินเยอะมากที่สุดกับการทำให้คนซื้อครั้งแรก เพราะถ้าเขาใช้แล้วชอบคุณภาพดีติดใจเขาซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นเราถามกลับไปวันนี้คุณอยากได้กำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใครเห็นคุณบ้างจากที่ไหน เจ้าของขอให้โฟกัสแค่ สาม อย่างนี้เอาตัวเองอ่ะไปโฟกัสเรื่องการตลาด เพราะถ้าคุณไม่โฟกัสเรื่องการตลาด ใครจะมาซื้อไอ้ของที่คุณบอกว่าดี ให้ของคุณดีแค่ไหนนะ แต่คุณไม่สามารถทำให้คนเห็นได้นั่นคือการตลาด ของคุณก็เหมือนไม่มีอยู่ในโลกนี้ นั่นแหละเอาแค่นี้ก่อนแล้วแบรนด์คืออะไร แบรนด์คือความสม่ำเสมอในคุณภาพของคุณ คนจะจำคุณได้ในฐานะอะไรแค่นั้นเลย เข้าใจง่ายที่สุดคือความสม่ำเสมอของทุกอย่าง ถ้าคุณทำธุรกิจก็คือความสม่ำเสมอของธุรกิจ แบรนด์ของนิดหน่อยคืออะไรนิดหน่อยส่งออกความรู้แบบจัดเต็มทุกครั้ง นี่ก็คือแบรนด์ของนิดหน่อย คุณแค่ใช้วิดีโอส่งไป การขายแทบไม่จำเป็นเพราะอะไรรู้ไหม คนแค่ทักมาแล้วปิดการขายจบ คนแค่ทักมาโอนเงินจบ เพราะการตลาดดี การขายไม่จำเป็น ถ้าแบรนด์ดีนะ การตลาดและการขายไม่จำเป็น และในเมื่อของคุณภาพดีอยู่แล้ว คนก็จะซื้อซ้ำ คนก็จะไม่อยากเปลี่ยน